แต่พี่น้องตอนนี้เขามาฮอดวัดแล้วเด้โรงทานแต่ละโรงมาตั้งบ่ถึง10 นาทีพี่น้อง ไม่ถึง10 นาที
บอกว่าอยู่ใกล้ๆมาเนี่ย
พอวางลงนี่คือลืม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 หมดเลยพี่น้องเมื่อกี้ในไอจิม ตั้งโต๊ะข้างกันนี่แป๊บเดียวนะคะบ่ถึง10 นาทีนะคะนี่ของน้องอังนะคะนี่ของน้องอัง น้องอังมีขนมจีนนะคะ อันนี้น้องอังขนมจีน เพิ่นมี20 กว่าโรงทานในพี่น้องนี่เพิ่นจะมีรายชื่อ นะคะเพิ่นจะมีรายชื่อรายนามให้ทุกคนทุกคนทุกคน นะคะ เพิ่นจะมีรายชื่อรายนามของผู้ใดมาก่อนก็เบิดก่อนของผู้ใดมาที่หลังก็เบิดที่หลังนะคะเพิ่นก็จะมี ชื่อติดป้ายไว้นะคะ ก็จะมีติดป้ายไว้ นะคะ ของกลุ่มนั่นกลุ่มนี้จังซี่นะพี่น้อง นะคะนี่เป็นกลุ่มของ เฮาเด้พี่น้องอันนี้ นะคะเดี๋ยวเพิ่นขยายให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มของเฮาเด้อพี่น้อง FC พี่น้อง FC ที่โมทนาบุญมานะคะนี่เป็นป้ายโรงทานของ เฮาเองนะคะของเจ๊อุบลนะคะ อุบลเลื่อยเทสงนะคะเมียฝรั่งโลโซนะคะ อันนี้เพิ่นจะเขียนป้ายให้นะคะอันนี้เป็นกลุ่มของแม่บ้านอสมนะคะจังซี่พี่น้องเพิ่นก็สิมีป้ายไว้ให้จังซี่ล่ะนะคะเป็นของผู้ใดของผู้ใดที่จองโรงทานนะคะเพิ่นจะขึ้นป้ายให้เนาะขออนุโมทนาบุญนะคะเดนะคะคุณอุบลเลื่อยเทสงเมียฝรั่งโลโซแล้วก็ สุผู้สุคนนะคะร่วมโมทนาบุญมากกับยายอุบลขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องสาธุบุญนำกันค่ะ อันนี้คุณยายบาง คุณยายบางนะคะกำลังสิเตรียมแบ่งของถวายเพลพี่น้อง อันนี้เฮาก็จะเตรียมออกนะคะแยกออกไปถวายเพลก่อนนะคะเหลือนั่น
อันนี้แนวเดียวกันแม่นบ่
หลังจากนั้นนะคะเฮาอันเดียวกันอันเดียวกันเป็นลูกชิ้นหมูอันนั้น ที่เหลือนั่นนะก็จะแจกจ่ายนะคะเป็นโรงทานให้กับ ญาติโยมหรือว่าคนเพิ่นเขามาเที่ยวงานเนาะ ก็จะได้กินอิ่มหนำสำราญกันนะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องแบ่งไปใส่เพลก่อนจังซี่นะ อันนี้ก็ของโรงเรียนเมืองจาก ของโรงเรียนเมืองจากนะคะนี่เป็นขนมปังปิ้งทาแยมทาเนยทานมนะคะอันนี้ น้องสแตมนะคะโรงเรียนเมืองจากของเรานะคะ อันถามมาโรงทานนี่โรงทานหลายบ่โรงทานหลายเด้อค่ะเด้อเนี่ยลายน้ำป้ายเห็นบ่ตามลายน้ำป้าย20 กว่าท่านนะคะ20 กว่าโรงทานเลยทีเดียวแต่ว่าพอเอามาวางปุ๊บ พี่น้องฮู้บ่ว่ายังบ่ทันถึง10 นาทีไม่ถึง10 นาทีเกลี้ยงเกลี้ยงนะคะพี่น้องพูนที่ยำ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 กันอยู่นั่นกำลังตักขนมจีนค่ะกำลังตักขนมจีนกัน ค่ะเอาเดี๋ยวจังใดเฮาจังค่อยเบิ่งอีกนะคะว่าสิของเฮาสิถึง5 นาที10 นาทีบ่นะคะตอนนี้ให้คุณยายบางเล่า นะคะแบ่งออกไปใส่ผ้าเพนก่อนพี่น้อง ไปใส่ผ้าเพนโมทนาบุญน้ำกันพี่น้องขอบคุณ FC นะคะที่ร่วมโมทนามานะคะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยทีเดียวนะคะขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆพี่น้องจ้า คุณยายดีมาแล้วนะคะอันนี้เป็นน้ำดื่มดีโดของเรานะคะ เป็นน้ำดื่มดีโด นี่เด้มีบางกำลังแต่งอยู่ จ้ามีบางแต่งอยู่ มาพี่ของเฮาอยู่ส่วนพี่ลูก ตัวเฮาอยู่ส่วนพี่ เอาคนโทษกันลูกเอาคนโทษกันเลยมันยังเขาว่าเกะกาเพิ่นอันนี้ส่วนอันนั้นเป็นโต๊ะของเพิ่นเด้ นี่น้ำดื่มของเรา4 ลังนะคะพี่น้อง เอาขึ้นนี่ลูก
อันนี้ของไฟลองกัน
อันนี้ของไผของอีแหล่เห็นปะ ไผแหล่
ว่าลองนี่แม่ของ
โอ้บ่รู้เขาเขียนลายน้ำอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเขามาไปบ่มาเพราะว่าของเอามาวางแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด บ่ถึง5 นาที10 นาทีเลย นะคะ ตัวซอยตัวซอย ว่าไม่แจกแบบนั้นแจกแบบนั้นบ่ได้ทั่วกันเด้น่ะเจ้าจะแจกแป๊บเดียวเหรอ โอ้ย มันบ่แม่นทั้งสั้นในคนมันหลายเขาต้องแจก ให้ได้ทุกคนเนาะ แบบนั้นก็ยกเป็นแพ็คไปกับคนละลังไปโลดตัว ลูกขอหน่อยได้ไหมคะ จ้าเดี๋ยวให้จ้าเดี๋ยว เอาสีไหนเอาสีไหนสีไหนก็เอา
โอ้ยไปบุหลอด หลอดกับบ่แจเนาะ หลอดกับบ่แจเนาะเฮ้ย
อ๋อนี่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว เริ่มจะวุ่นวายแล้ว เริ่มจะวุ่นวายแล้วพี่น้อง
ได้ละเพิ่นได้หลอดไป
แจกเพิ่นผู้ละอันมันจังค่อยได้ทั่วถึงอย่าแจกอย่าเอาผู้ละหลายหลายทั่ว
ยายมอนมาเอาไปกิน
คนอื่นมากก็บ่ได้แล้วคันเขาแจกหลายๆอ่ะ
ยายมอนให้ยายมอนเนี่ย เอาให้อันเอาให้อันใต้ก่อน
เคย
การดีเว้ย
เดี๋ยว หมดแล้ว เกิดไป เอาไปแจกนะเพื่อนเอาผู้ละหากันนี่ถามว่านี่โอ้ยมันก็บ่ได้โคกันแล้ว ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็ยืนเบิ่งหมู่อยู่
เอามาขอเนี่ย
เอาไปแจกบ่รู้เรื่องเลย ไปหลอดไป
ตอนน้ำเป้าเว้ยนี่
เด้อ โอ้ยบัดตัวพาสิเทศลง ตัวพาสิเทศ
เวียดลงเพิ่นยังสิเล่นเตี่ย
เออ
กินคือเก่านั่นล่ะเพิ่นหิวเพิ่นก็กินขนมเส้นบ่มีน้ำกิน
ใส่ขยะแล้วของเขาดียัง อ้าวผู้ใดได้ขนมเส้นแล้วน้ำเปล่าบัด
ร้อนร้อนร้อนได้กิน
โอ้ยเข้ามาป้า
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว
ดีดีเดี๋ยวสิบ่ได้กิน
น้ำตัวกินขนมเส้นเราบ่ทันกินน้ำ
เป็นหยังนะผู้ใดบ่ได้ได้น้ำ
เอามาล้าง
นี่เด้อหลอดเด้อนี่หลอดหลอดหลอด
เบิดแล้วสิน้ำ
เออเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
มวนยังขนาดพี่น้อง
แกะ
มวนยังขนาดเลยมวนยังขนาดเลย
มวนตัว มวนแล้วข้าวเดียวเบิดข้าวเดียว ได้โดน
ของพวกนั้นนี่ข้าวเดียว
เอาไปวัดไปหาเจ้า เจ้าข้าวผัดต้มให้นะเดี๋ยวบ่ไป
นี่นี่หลอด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 
ไปห่อบ่เก็ต ยายจงมาเป็นอยู่ เออซอยกันละพี่กับน้องเจ้าไอเย็น
โอ้ยยาวหลายหลาย
ลูกพาเจ้าอ่ะจะต้ม
เอาไปคนอื่นเนี่ย
ต้มเห็ด
เอา
งานคนละวะ ขอบคุณ
เจ๊ แม่นังเสด็จคนอื่นคนก็อยากกัน
หลายกับคนละอันกับพ่อแล้วสองอัน
เอากองพวกมาให้ละ
เอากองพวกมาให้ถามหา
มีขนาด
เบิดจะโดนโดนยาย มาตามหาเขามาเบิดจะโดนโดนโคนมาบ้านเขามากันดอก ขอหอนน้ำกินไปไงล่ะแล้วยกใส่หอบขึ้นแม่บ้านไปอ่ะ
ขนมเส้นจังไหนคุณนายร้านขนมเส้นก็เบิดแล้ว
ไหเงินไหทองนะคะมีจักรยานพัดลมโทรศัพท์มือถือนะคะ
มาบัดนี้พี่น้อง เบิดแล้วบัดนี้ของยายบลเบิดแล้วโบเบโบเบ
มีบุญใหญ่หรือว่ามีหมอลำนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสนุกได้ร่วมชมกันนะคะ
บ่มีถุงบ่มีถุง เอามาผู้เฒ่าฟังเพศมาเอามาบัดนี้ผู้ใดเสีย
ขอน้ำส้มแน่ เบิร์ดเอาป้ายให้ได้หน่อยสองตัวนี้นะจ้า
เด็กครับ
สวัสดีครับก่อน
เบิดแล้วลูกชิ้นเบิดแล้ว
แล้ว
โอ้ยลมพัดขยะเข้าไปแล้ว โอ้ยมาอยู่บ้านคนมาแล้ว
เชิญเลยค่ะเชิญ
นี่เด้เจ้า เอาย่างใส่กวางนี่พักให้เพื่อนนี่ยังนี่
พักให้เพื่อนเลย
เอาใส่ถุงนะเอาใส่ถุงนะ เอากระลา
คนได้หลายอยู่เลยนี่ พวกสากนะ
หมดแล้วหมดแล้วจ้า ไปเพิ่นเลยบ่ต้องเอามาดอก นี่ล่ะนี่ล่ะคนสิได้กินไปเรื่อยๆ อันสำเร็จน่ะมันสำเร็จน่ะมันเบิดไว้ พวกที่ไปอันนั้นซอยดาวซอยเพิ่น
เอาซะ แม่เราได้พัดลม
เรียบร้อยแล้ว ลูกชิ้นหนึ่งสมุนไพรกับน้ำดื่ม
ขนม
หมอนั่นมาบ่ล่ะ
บ่ไปอยู่น้ำลูกอุดรหมอนย้ายไปอยู่อุดรแล้ว
ว่าอยู่บอกคนได้สิ
บ่ลูกเขาไปแล้ว ลูกสาวเขามาตะนอก
อ๋อไอ้นางอ่ะน่ะ
อ๋อ เจ้ากับเป็นเลย
ไหนล่ะหมอรับอยู่ทางไหนล่ะ
ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่ม่วนปุ๊บเลยบัดนี้เฮาเหลือแต่สวย
อันนี้บอกว่าหมอลำนะคะ